สวัสดีครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์แผนทองคำประจำวันพฤหัสกันนะครับ คือราคาเนี่ยเมื่อวานเรามองไว้ว่ามันจะเด้งนะ สองพัน แต่มันไม่เด้งนะครับ ราคาเนี่ยถือว่าเด้งน้อยมากนะครับ ถ้าดูจากแท่งเมื่อวานเนี่ยนี่เด้งไปแค่เท่าไหร่เองนะครับ เก้าสิบสอง แล้วก็กดตัวลงมาทำโลอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้า ถ้วนนะ โอเค ทีเนี้ยครับ ราคาวันนี้ทิศทางราคาเอายังไงต่อนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าแท่ง day ตอนนี้ยังอยู่ในโซน demand นะครับ โซน demand เนี่ยมีการชนแล้วก็เด้งขึ้นนะครับ แท่งเมื่อวานเนี่ยชนแล้วก็เด้งขึ้น วันนี้น่าจะมีช็อตดึงอีกสักหน่อยนะครับ ช็อตดึงอีกสักหน่อย ดึงได้ถึงไหน ราคามีโอกาสดึงกลับไป high เดิมนะครับ ช่วงประมาณ เก้าสิบสอง อีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงเรามีสัญญาณ buy กันอยู่นะครับ เราถือกันไว้ก่อนนะ buy เจ็ดหก นะครับ ก็รอดูว่าราคาเนี่ยจะขึ้นไปถึงไหน แต่ผมมองว่าวันนี้มีโอกาสที่จะ rebound ถ้าดูจากใน time frame H นะครับ เริ่มเกิด divergence ค่อนข้างชัดนะ divergence เป็นทรงนี้ เอ็ม เอ ซี ดี มีการงัดตัวขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี มีการงัดตัวขึ้น บวกกับตัวกราฟเนี่ยลงมาทำ lower low นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองวัดแนวรับแนวต้านไปทีหนึ่ง แนวรับแนวต้านจาก Fibo นะครับ แนวรับแนวต้านจาก Fibo อ่า เราจะเห็นเลยนะครับ หากราคาจะกลับไป เก้าสิบสอง หรือ high เดิมเมื่อวานได้เนี่ย ราคามันต้องเบรกยังไงครับ มันต้องเบรกและยืนเหนือ แปดสิบหก ให้ได้ หากยืนเหนือ แปดสิบหก ได้ราคาจะขึ้นมา เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง เนี่ย ถ้าหากมันทะลุ high ได้ เท่ากับว่าทะลุ เก้าสิบสอง ได้ ราคาจะกลับ เก้าสิบแปดถึงสองพัน อีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงวันนี้ buy and buy นะครับ หากราคาหลุดประมาณ low เมื่อวานนะครับ เจ็ดสิบสี่ ตีไว้สัก เจ็ดสิบ ก็ได้ เดี๋ยวเราคัดกันนะครับ มองประมาณนี้นะครับ ใครถือสัญญาณก็ เอส แอล ตามสัญญาณนะ